สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงมีความคืบหน้าเหตุคนขับรถเก๋งมีเรื่องกับรถตู้โดยสารสายยะลาดอนยางหาดใหญ่และขับรถตามประกบใช้อาวุธปืน สิบเอ็ด มม.ยิงใส่รถตู้สามนัดทำให้คนขับรถตู้ถูกยิงเข้าที่โคนขาขวาได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดบนถนนสายเอเชียพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาฝั่งขาเข้าหาดใหญ่เมื่อช่วงเมื่อช่วง สิบโมงครึ่งวันนี้นะครับซึ่งขณะเกิดเหตุเพื่อนคนขับรถตู้ที่นั่งมาด้วยกันได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้โดยเป็นรถเก๋ง Honda City สีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทหารเจ็ดสี่แปดหนึ่งสงขลาล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ครับทางพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้กำกับการสืบสวนภาคเก้าและพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนสภ.นาหม่อมได้ตรวจสอบทะเบียนรถจนทราบชื่อผู้ครอบครองและตามแกะรอยจนสามารถติดตามจับกุมได้แล้วนะครับ โดยตามไปจับกุมได้ภายในซอยสามสิบห้าเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยภายในรถมีชายนั่งมาสามคนหนึ่งในนั้นคือนายลุกมันหะยีลาดออายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวตำบลยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นคนยิงโดยนั่งอยู่ตรงเบาะซ้ายข้างคนขับพร้อมยึดอาวุธปืน สิบเอ็ด มม.และกระสุนในแมกกาซีน เก้า นัดซึ่งเป็นปืนเถื่อนและจากการสอบสวนนายลุกมันก็ยอมรับสารภาพเพียงคนเดียวว่าเป็นคนยิงส่วนเพื่อนอีกสองคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยอ้างว่าสาเหตุที่ยิงใส่รถตู้โดยสารคันนี้เนื่องจากถูกขับปาดหน้าที่แยกดอนยางจังหวัดปัตตานีและกลับตามมาทันที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาจึงใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่คนขับสามนัดและหลบหนีเข้าไปในตัวเมืองหาดใหญ่กระทั่งถูกตำรวจตามจับกุมได้เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานายลุกมันสี่ข้อหาคือพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร และควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.นาหม่อมดำเนินคดีเป็นการปิดฉากคดีนี้หลังเกิดเหตุเพียงไม่กี่ชั่วโมง